สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้ แกงคั่วหน่อไม้ดองค่ะ เรามาทานข้าวด้วยกันนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ หั่นไก่ค่ะ เลือกส่วนไหนก็ได้นะคะ วันนี้เราใช้เนื้อตรงติดสะโพกติดน่องนะคะ เลือกได้ตามปริมาณที่ต้องการเลยค่ะ เนื้อไก่เสร็จแล้วค่ะ หั่นพริกค่ะ ใช้พริกสองสีนะคะ สีเขียวและสีแดง ไปเก็บใบมะกรูดกันค่ะ ลืมค่ะ เดี๋ยวเดินเข้าสวนเหมือนเดิมเนาะ สวนก็ไผ่เราค่ะ ลืมเก็บมาไว้ตั้งแต่เช้านะ อันนี้ต้นมะกรูดแล้วนะคะ ใบเล็กๆค่ะ แต่กลิ่นหอมมากเลยค่ะ มีหนึ่งต้นในสวนนะคะ นี่ไงได้แล้ว มะนาวของเราค่ะ เดี๋ยวเลือกดูสักหนึ่งลูกนะคะ จะไปทำพริกน้ำปลาค่ะ กลับบ้านกันค่ะ นำมาล้างให้สะอาดค่ะ ใบมะกรูดก็ฉีกเอาก้านออกนะคะ แกนกลางของใบค่ะ จะได้กลิ่นหอมๆ เดี๋ยวเรามาเปิดไหหน่อไม้ส้มเราค่ะ หรือว่าหน่อไม้ดองเรานะคะ ที่เราทำไว้เนาะ อันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดูสีค่ะ สีก็ยังขาวอยู่เลย สีขาวสวยงามค่ะ ขาวอวบ ขาวอวบ ที่เราหั่นชิ้นใหญ่ๆค่ะ จะเหมาะกับนำมาทำแกงส้มแกงคั่วนะคะ วันนี้เราจะทำแกงคั่วกัน ชิ้นใหญ่ๆเลย รสชาติพอดีเลยค่ะ เปรี้ยวเค็มพอดีเลย ลองชิมดูนะคะ ชิมหน่อไม้ดองของเราดูว่ารสชาติเป็นแบบไหน ถ้าเค็มเกินไปก็ล้างออกก่อนค่ะ ไม่มีกลิ่นด้วยค่ะ ไม่เน่าด้วยค่ะ เก็บไว้ไว้ทำอาหารมื้อต่อไป เครื่องปรุงค่ะ ตามนี้เลย เนื้อไก่นี้แอบสับเพิ่มนะคะ กลัวน้อยเกินไป ใส่เครื่องในเพิ่มเข้าไปด้วย กะทิพริกแกงค่ะ พร้อมตั้งกระทะนะคะ ใส่กะทิลงไป พอกะทิเดือดก็ใส่พริกแกงของเราลงไปค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมนะคะ กะทิไม่ต้องให้แตกมันก็ได้นะคะ อันนี้เติมกะปิกุ้งหวานลงไปด้วยค่ะ เพิ่มความหอมให้ยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ อันนี้คั่วให้เนื้อไก่สุกนะคะ คั่วให้เข้ากันนะคะ กับพริกแกงนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ คั่วไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเนื้อไก่จะสุกนะคะ เนื้อไก่สุกแล้วเราก็เติมหน่อไม้ดองลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เติมน้ำสะอาดค่ะ ลงไปสัก1ถ้วยนะคะ น้ำไม่ต้องเยอะนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้ค่ะ เรามาทำพริกน้ำปลากัน อันนี้มีกระเทียมแล้วก็พริกแดงนะคะ ซอยๆๆๆมะนาวที่เก็บมาจากสวนเราค่ะ ปรุงตามชอบเลยค่ะ นี่จะใส่แค่มะนาวแล้วก็น้ำปลานะคะ เรียบร้อยแล้ว พริกมะนาวน้ำปลาเราค่ะ อ๋อ ฝั่งนี้แกงคั่วเราก็ได้ที่เลยนะคะ ก่อนปรุงรสชิมดูก่อนนะคะ อันนี้ก็จะปรุงแค่น้ำปลากับน้ำตาลนะคะ ชิมตามชอบเหมือนเดิมค่ะ ชอบแบบไหนปรุงแบบนั้นเลย ชิมรสที่เราชอบนะคะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็พริกที่เราซอยไว้นะคะ ท็อปหน้าด้วยกะทิอีกค่ะ เพิ่มความมันนิดนึง เพิ่มสีสันสวยงามด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงคั่วไก่หน่อไม้ดองของเรานะคะ ทานคู่กับพริกน้ำปลามะนาวค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ข้าวมื้อแรกของวันนะคะ หิวข้าวจนสั่น ข้าวมื้อแรก <laughs> ข้าวมื้อแรกของวันค่ะ ทานข้าวกันค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ ฝนไม่ตกค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ วันนี้งานบ้านเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว ทานเรื่อยๆ ชิลๆได้เลย สบายๆ รสชาติของแกงคั่วนะคะ ตัวนี้ก็จะออก รสเปรี้ยวนะคะ ของหน่อไม้ดอง มีเปรี้ยวๆเค็มๆนิดนึง นะคะ แล้วก็หวานตามค่ะ อร่อยค่ะ ไม่มันมากนะคะ ไม่มันไม่เลี่ยนนะคะ เผ็ดพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้เด็กๆกลับจากโรงเรียนก็ มาทานได้ค่ะ เป็นเมนูที่ทานได้ทั้งบ้านเลยค่ะ หน่อไม้ดองของเราก็ทำได้หลากหลายเมนูนะคะ จะนำไปผัดก็ได้นะ แกงส้มก็อร่อยค่ะ เดี๋ยวเมนูหน้าแกงส้มต้องมาแล้วค่ะ หน่อไม้ชิ้นใหญ่ๆอวบๆแบบนี้แกงส้มอร่อยนะคะ ยังไงก็ขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ